สวัสดีครับผมอยู่กับศิลารถบ้านฝากขายนะครับ by Luxury Car นะครับตอนนี้เข้าสู่หน้าหนาวครับ แต่หน้าหนาวนี่หน้าหนาวจริงหรือเปล่าไม่รู้นะครับแดดจัดมากนะครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับรถ crossover นะครับ จำได้เลยว่ารุ่นนี้เป็นคันแรกที่เปิดตัวนะครับและได้รับความฮือฮามากเลยครับเป็นรุ่นไหนยี่ห้ออะไรหรอครับเดี๋ยวผมจะแนะนำตรงนี้เลยนะครับก็คือนะครับ Honda HRV นะครับ สมัยก่อนผมทำอยู่ Honda นะตอนตัวนี้เปิดตัวมานะผมบอกเลยว่ากระแสฮือฮามากๆเพราะเป็นสไตล์ crossover คันแรกนะครับที่เป็นรถลักษณะเหมือน SUV ขนาดเล็กนะครับน่าใช้มากในเมืองแต่ตัวนี้นะครับจะเป็น HRV รุ่น 1.8 RS นะครับปี 2020 ความแตกต่างความโดดเด่นแตกต่างอย่างไรเดี๋ยวผมแนะนำให้ดูนะครับสิ่งที่ลูกค้าจะได้นะครับคือไฟหน้า LED แบบ full step เลยนะครับแล้วก็ไฟ daytime นะครับตัวนี้ช่วยทำให้ข้างหน้านะครับดูโดดเด่นสวยงามมากขึ้นนะครับผม เรามาดูรอบคันกันครับคันนี้เป็นสีดำนะครับสีนะครับสวยเลยนะครับดูดุดันมากๆเลยนะครับผม นี่เลยจุดเด่นนะครับของ HRV นะครับก็คือไฟ LED ด้านหลังแบบทูบนะครับที่เป็นแบบเส้นนะครับตัวนี้ รมดำมานะครับจากโรงงานสวยเลยนะครับ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้นะครับพร้อมกล้องหลังนะครับ เก็บสัมภาระได้กว้างนะครับผมและที่สำคัญจุดเด่นตัวนี้คือเบาะแดงนะครับสีแดงเนี่ยเป็นแดงเบอร์กันดีนะครับเป็นแดงแบบ ไวน์แดงอ่ะนะครับ ให้ feeling แบบรถยุโรปเลยเดี๋ยวผมพาไปดูครับว่าข้างในอ่ะ ว้าวแค่ไหนนะครับ อันนี้เรารีวิวกันง่ายๆนะรีวิวกันแบบว่าเฮ้ยมันใช้งานได้อย่างไรใช้งานได้จริงไหมนะครับเดี๋ยวเชิญด้านในเลย โอเคครับผมนี่ครับ ต้องบอกก่อนเลยว่า ดีไซน์ภายในนะครับเอกลักษณ์ของเขาคือตัวนี้เขาจะทำเป็นลักษณะเหมือนกัปตันนะครับบนเครื่องบินนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของ ลักษณะเหมือน captain seat นะครับ แอร์ เนี่ยครับที่พูดกันถึงเอกลักษณ์มากๆนะครับก็คือแอร์เนี่ยข้างหน้าเป็น3ช่องนะครับ แต่ผมชอบนะคันนี้เพราะว่าในส่วนของภายในเนี่ยผมชอบเนี่ยภายในสีแดงแล้วยังไม่พอครับตัวนี้ Panoramic Sunroof นะครับ Panoramic Sunroof คืออะไรก็คือเป็นซันรูฟนะครับที่ เป็นหลังคาซันรูฟที่สามารถเปิด นะครับเปิดได้ครึ่งหน้านะครับด้านหลังเปิดไม่ได้แต่ถ้าเวลาเราปิดนะครับ ข้อดีของเดี๋ยวผมเปิดผิดนะโทษที ข้อดีของตัวนี้คือ ด้วยความที่ภายในครับรถมัน ดูเล็กดูแคบแต่พอเราเปิดซันรูฟตัวนี้ มันทำให้ดูโปร่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเปิดกลางวันก็ร้อนนะ ต้องบอกว่าร้อน แต่ว่าอย่างที่บอกครับวัยรุ่นอย่างเรานะครับ เอาโก้ไว้ก่อนนะครับ คันนี้นะครับในส่วนของ multifunction นะครับ มีให้ครบคันเลยนะครับผม แล้วก็มีพร้อมกับหน้าจอนะครับ แอร์ตัวนี้จะเป็นดิจิตอลนะครับ แบบสัมผัสนะครับผม มีเบรกมือไฟฟ้านะครับ มีเบรกโคนะครับผม คันนี้นะครับ ในส่วนของแอร์แบ็กนะครับ มีรอบคันเลย มีแอร์แบ็กข้างซ้ายขวาหน้าคู่แล้วก็ตรงไหล่นะครับผม กระจกมองหลังตัดแสงนะครับ ครบ สำหรับใครที่สนใจหารถ HRV รุ่นนี้อยู่นะครับ มาที่นี่ได้เลย เดี๋ยวเรามาดูราคากันครับว่าราคาเท่าไหร่ นะครับ ในส่วนของราคาคันนี้นะครับผม ออกห้างตัวนี้อยู่ที่ประมาณล้านต้นๆนะครับ ตอนนี้นะครับ ทางเต็นท์เรานะครับ ขายราคาอยู่ที่ 698,000 บาทนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากเข้ามาชมรถนะครับ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ด้านล่างหรือ add ไลน์ด้านล่างนะครับ ในเรื่องของโปรโมชั่นส่วนลดหรืออะไรเงี้ยมาคุยกันที่เต็นท์ครับ มาดูรถก่อนเลือกที่ชอบและใช่แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องโปรโมชั่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสำหรับวันนี้ศิลาขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ